วันนี้ปาเดินเลาะดูสวนข้าวโพด ตรงเด่นคอยนายาย soy น้ำเยอะขนาด ดูน้ำเหมืองเหียก่อน ล้นแตร ไปดูของเฮาดีกว่าปุ้น นี่ของปีภาค นี่ของเฮา ข้าวโพดเก้าเก้าเจ็ดเก้า ออกดอกกันหมดแล้วเจ้า ชูช่อชูช่อ ปาไปดูก่อน <coughs> เดินมาจากหางน้าแม่ฝน เดินมาดูสวนข้าวโพดของเฮากับบอกไก่ เริ่มออกดอกละ ดูหากแหก่อน หากออกขนาดละดู อย่างคือ พันเก้าเก้าเจ็ดเก้า หากยังคือเด้อเจ้า ขจายออกมาหากินจะได้ไปเลี้ยง ลำต้นแล้วก็ฟัก